ครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เราจะมารีวิว เจ้า นี่เลยครับ สปอตไลท์ครับ สปอตไลท์ติดรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> ผมเอามาติดข้างหน้าสองอันครับ ซื้อมาจาก Shopee ครับนี่ ราคาอันละเท่าไหร่ประมาณแปดสิบกว่าบาทครับ รวมค่าส่งนั้นไม่น่าจะเกินสองร้อยครับ สองดวงเนี่ย ก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆครับ ต่อเข้าไป สว่างมากครับ สว่าง ตาแตกเลยครับ ผมก็ได้ต่อสวิตช์สวิตช์ไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นสวิตช์ผ่านกุญแจครับ ต่อก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เราก็ ต่อสายจาก เจ้าสวิตช์กุญแจตรงนี้ครับ สวิตช์กุญแจเปิดแล้วก็มีไฟเดินเข้ามา แล้วก็เอาใส่ขั้วสวิตช์แล้วก็เอาลง กาว มอเตอร์ไซค์อีกอันหนึ่งครับ ลงตรงไหนก็ได้ครับ ที่มันเป็นโครงรถโครงมอเตอร์ไซค์เลยครับ แล้วก็ เอาพวกเหล็กรูอะไรนะครับ มา ยื่นใส่ข้างหน้านะครับ ว่าจะงอว่าจะหักก็ เสียดายก็เลยไปซื้อเหล็กมาดีกว่า เหล็กรูมา ทำดีกว่านะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะครับ
ครับนี่นะครับ ผมก็จะ รีวิวไฟสปอตไลท์ในเวลากลางคืนนะครับ นี่สว่างมากครับผม อตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ ผมต่อเข้ากับสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ ดับเครื่องแล้วก็ ไม่ใช่อะไรล่ะ ปิดสปอตไลท์นะครับ ดูครับว่าไฟเดิมจะเป็นยังไงครับดูนะครับ อันนี้ครับไฟเดิมครับโอ้ เดี๋ยวเราเอาเกียร์ว่างก่อน เดี๋ยวผมจะเบิ้ลดูนะครับ อันนี้ไฟเดิมเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนพร้อมกันกับ ไฟสปอตไลท์เลยนะครับ ว่า มันจะต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวลองเบิ้ล อันนี้ครับ อันนี้คือไฟเดิมครับ เปลี่ยนใหม่ๆเลยครับ เปลี่ยนเมื่อช่วงตอนเย็นนี่เองครับ อ่า นี่ครับ ก็จะมองเห็นก็เหมือนมอไซค์ทั่วไปครับ ลางๆนะครับ อ่า มาดูสปอตไลท์ของเราบ้างครับคันนี้ นี่ครับ อย่างกับไฟรถยนต์เลยครับ ถามว่าเป็นไงครับ เอ่อ ขับผมลองขับแล้ว หนึ่งร้อยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ขับได้สบายๆมองเห็นเส้นทางชัดเจนนะครับ แต่ก็ต้องวงเล็บด้วยว่า เอ่อ ไม่ใส่หมวกกันน็อกที่มันเป็นอะไรล่ะ สี ดำๆนะครับ อ่ะดูดูดูนี่ไฟรถไฟรถรถยนต์นะครับนี่ไฟรถยนต์ไปแล้วครับ โอ้โห สว่างกว่าเห็นเห็นครับ ดูเลย ไฟมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ สว่างกว่าเห็นเห็นครับ ไปแล้วครับ ไฟรถยนต์ โอ้ อันนี้ผม เอ่อ ไม่ได้เอาไฟขึ้นสูงนะครับ เดี๋ยวมันจะแยงตารถยนต์นะครับ เดี๋ยวมันจะแยงตาคนใช้รถใช้ถนนที่ผ่านทางนะครับ นี่ครับ นี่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 อ่ะผมเลี้ยว ผมเอาติดไว้ตรง ไอ้อะไรล่ะ นี่หน้าตะแกรงนี่ครับ ง่ายดีครับ อ่า ติดไว้ตรงหน้าตะแกรง อ่า ดูฝั่งฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาสุดครับ อ่า ฝั่งขวาสุดนั่นคือไฟปกติครับ อ่า ไฟปกติ ผมเลี้ยวออกไปครับ นี่เลี้ยวออกไป อ่า แยกกันออกไป ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับ อ่า เอามาใส่เข้ากันก็ สีจะเป็นโทนสี warm ครับ อ่า ถ้าเกิดดูเพียวๆก็จะเป็นเอาใสไปเลยครับ แบบนี้เลยครับ อ่า ก็คุ้มครับ รวมแล้วไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ผมว่า โอ้ ไฟเดิมนี่แทบจะไม่จำเป็นเลยครับ อ่า นี่เปลี่ยนหลอดไฟเดิมนี่สองหลอดนี่หลอดละสี่สิบบาท อ่า หลอดละสี่สิบบาทนะครับ นี่เปลี่ยนสองดวง ก็ไปแปดสิบบาท ได้สปอตไลท์หนึ่งอันเลยครับ นี่ สปอตไลท์ละแปดสิบหกบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้รถกำลังมาครับ เดี๋ยวเรา รถยนต์นะ รถยนต์ รถยนต์ไหม น่าจะมอไซค์ มอไซค์สองคันหรือว่ารถยนต์เอ่ย อ่า น่าจะมอไซค์ครับเนี่ยมา โอ้ครับ โอเคครับผม สำหรับการรีวิวสปอตไลท์ติดมอเตอร์ไซค์ครับ ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ผมจะมารีวิวให้ อ่า ได้ดูอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับผม